สวัสดีครับผมพบกับรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งครับ วันนี้นะผมอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับผมที่นี่คือมารีนฟาร์มนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่ นำในเรื่องของตัวหลักวิชาการนะครับการจัดการด้วยหลักวิชาการเนี่ยมาปรับใช้นะครับผมเพื่อให้การเลี้ยงเนี่ยครับประสบความสำเร็จนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของการวัดคุณภาพน้ำในส่วนของตัวค่าคุณภาพน้ำต่างๆนะครับผมรวมถึงนะครับผมปัญหาการระบาดของโรคนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม เอช หรือว่าโรคขี้ขาวเองก็ตามนะครับผมก็ได้นำในหลักการในเรื่องของการตรวจนับเชื้อแบคทีเรียนะครับรวมถึงการตรวจสุขภาพตับแล้วก็ตรวจแบคทีเรียก่อโรคขี้ขาวนะครับผมเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นหรือลดความเสียหายเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะครับผม สำหรับในเรื่องของตัวข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับทางเจ้าของฟาร์มกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
นะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางคุณวีระศรีสามนะครับผมเจ้าของมารีนฟาร์มแล้วก็เป็นฝ่ายวิชาการชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าทางคุณวีระนะทำอย่างไรที่สามารถที่จะเลี้ยงกุ้งแล้วก็สามารถจับได้สม่ำเสมอครับผมสวัสดีครับพี่วีระครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมได้ยินชื่อเสียงมานานเรื่องของตัวมารีนฟาร์มนะครับผม เท้าความนิดนึงพี่เลี้ยงกุ้งมานานยังครับพี่วีระสำหรับมารีนฟาร์ม
สำหรับมารีนฟาร์ม อืม น่าจะเลี้ยงมาประมาณ ยี่สิบห้า ปี
ครับ
ยี่สิบห้า ปี
ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีเนี่ยโอเคเท่ากับว่าเราก็ผ่านในเรื่องของตัวยุคทองแล้วก็เรื่องของอุปสรรคแล้วปัญหาหลังๆเราจะเจอปัญหาเยอะมากกว่าถูกไหมพี่แล้วเราหลักคิดของเราเนี่ยเรามีการในเรามี concept ในการเลี้ยงกุ้งยังไงถึง ที่ทำให้เราสามารถที่จะจับกุ้งขายได้เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมแล้วก็จับโดยเฉลี่ยต่อเนื่องเนี่ยเฉลี่ยปีละสองร้อยตันครับผม
อืม
คอนเซปต์กว้างๆอ่ะพี่
คือ คือจริงๆเลี้ยงกุ้งที่ เริ่มเลี้ยงเนี่ย อืม มัน มัน มันไม่ได้มี concept อะไรมาก มัน มัน มันมีแต่ว่า เอ่อ เราเริ่มเลี้ยงเนี่ย เราก็เริ่มเลี้ยงไป นะ ด้วยความตั้งใจ ที่ ก่อนก่อนก่อนที่เราจะเริ่มเลี้ยงเองเนี่ยเราเราเป็นนักวิชาการที่รับจ้างอยู่นะเสร็จแล้ว ประมาณห้าปีหลังจากนั้นเราก็ออกมาเลี้ยง ในขณะที่ เราทำงานอยู่เนี่ย เราก็พบว่า นักวิชาการเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ วิชาการในการเลี้ยง
อืม
เรา ในขณะที่เราเลี้ยงเนี่ยเราก็ ต้องเลี้ยงแข่งกับ ชาวบ้านที่เขาที่เขาเลี้ยงกุ้งอะนะ เสร็จแล้วชาวบ้านเขามีศิลปะที่ดีกว่าเราเขามองน้ำออกนะ เอ่อเรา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 เนี่ยมองน้ำไม่ออก
อ่า
อ่าอันนั้น ก็เป็นจุดที่เราก็ต้องเรียนรู้แล้วเราก็ต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือนะอ่าจากที่ เรา
ได้ศึกษามาได้เรียนมา
เรียนมาอ่า เริ่มจากไอ้ตัว พี เอช เริ่มจากตัวแอมโมเนียเช่นเราจะเอาน้ำเข้าฟาร์มอย่างเงี้ยสมัยก่อนเราจะถ่ายน้ำกันเยอะเราจะเอาน้ำเข้าฟาร์มเนี่ย อ่า ไอ้ตัว จังหวะที่เราเอาน้ำเข้าฟาร์มเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะดูปลานะเขาก็จะดูปลาแต่ว่าไอ้เราอะดูปลาดูไม่ออกไอ้ปลาชนิดนี้มันมันมันน้ำสะอาดปลาชนิดนี้น้ำไม่สะอาด ใช่ไหม
อืม
เราก็ใช้ตัว พี เอช มาวัดอ่าใช้ตัวแอมโมเนียมาวัดเพราะว่าไอ้ถ้าน้ำมันมีแอมโมเนียนะน้ำน้ำที่เข้าฟาร์มเนี่ยถ้ามันมีแอมโมเนียนะเออมันก็เป็นน้ำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วก็ ในขณะที่เราเลี้ยงไปเนี่ยเวลามันมีปัญหาเนี่ย เราคิดว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรเราก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาจับไปเรื่อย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  เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ว่า พี เอช เนาะเสร็จแล้วแอมโมเนียนะเสร็จแล้วก็ จะมีเรื่องของอัลคาไลน์ใช่ไหมออกซิเจนแพลงก์ตอน
ครับ ครับ
แต่ละแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเราทำมาหลายปีแล้วก็เรื่องแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมเนาะเรื่อง เชื้อ มาถึงปัจจุบันแล้วก็ เรื่องใหม่ที่กำลังจะเข้าไปทำนี่ก็เป็นเรื่องของ ตับนะ
อ่า
วิการสรีระวิทยาของตับ
ครับ
วิการของตับอะไรของตับที่มันโชว์ขึ้นมานะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเราเอาวิชาการไปจับในส่วนตัวปัญหาในของการเลี้ยงกุ้งตั้งแต่เรื่องเรื่อง ไอตัว water quality หรือคุณภาพน้ำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็คือที่เรามีปัญหาคือเรื่องโรคแล้วก็พยายามที่จะ
ใช่ ใช่
trace กลับว่าต้นเหตุของปัญหามันคืออะไรแล้วก็เราหาวิธีการป้องกันและแก้ไขตรงนี้เรียกได้ว่าที่เราต้องทำนี้เพราะว่าเราเก๋าสู้เขาไม่ได้สู้ชาวบ้านสมัยก่อนไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ทีนี้มันมันทำมานานมันทำมาตั้งแต่จบจบอะนะเออตั้งแต่ปี
<laughs> อ่า ครับ
สามสี่
ครับ
ผมผมจบสามสามสามสี่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอะเลี้ยงแต่กุ้ง
อ่า
นะเลี้ยงแต่กุ้ง
ครับ
เออเป็นปู่แล้ว <laughs>
<laughs> ก็เอาละตอนเนี้ย ปัจจุบันนะครับผม marine ฟาร์มของพี่วีระเองเนี่ยเราปล่อยกุ้ง เราปล่อยกุ้งที่ความหนาแน่นประมาณเท่าไหร่พี่ระดับที่เราคิดว่าเหมาะสมกับตัวเรา
ขึ้นอยู่กับ มีปล่อยตั้งแต่แปดหมื่นถึง สองแสนกว่า
อืม
นะขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วก็ บ่อแล้วก็ บางทีก็ คนเลี้ยงด้วยนะ
ครับ
เด็กมือใหม่เราก็อาจจะอยู่แปดหมื่นหรือแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา
อืม
เรา เราใช้วิธีนั้นเอา
ขึ้นอยู่กับความพร้อมเป็นหลัก ถ้าพร้อมมาก
ใช่ใช่
ฤดูกาลได้
ใช่
ก็สองแสนไปเลย แต่ถ้าแบบว่าความพร้อมไม่มีสภาพอากาศไม่ดี
ใช่
แล้วก็หมายถึงว่าคนที่ดูแลอาจจะยังแบบว่า
ไม่เก่งพอ
ไม่เก่งพอก็
เพราะว่า
ลดความเสี่ยงลงมา
คนงานเนี่ย คนงานมันจะเข้าออกตลอดนะ
อ๋อครับผม โอเคครับ แล้วเรื่องของการบำบัด บำบัดหรือการเตรียมบ่อเนี่ยครับผมของพี่วีระเนี่ยเราใช้วิธีการเตรียมบ่อยังไงบ้างครับในแต่ละหลังจากที่เราเลี้ยงจบในแต่ละครอบเราพร้อมที่จะเลี้ยงครอบใหม่
ก็เป็นเป็น วิธีการทางวิชาการคืออะไรที่มีปัญหา วิชาการ อะไรที่มีปัญหาแล้วก็วิชาการบอกว่าเกิดจากตรงนี้เอ้เราต้องทำตรงนี้เราก็เอาตรงเนี้ยไปไปไปทำเช่นเช่นเมื่อเมื่อก่อน เลี้ยงกุ้งเราก็ไม่ฉีดเลนใช่ไหมแต่พอเรื่องของ อี เอ็ม เอส ก็มาเนี่ยเรื่องของสารอินทรีย์มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องฉีดเลนเอาเลนออกอะไรอย่างเงี้ย นะพอเรา เราก็เอาเรื่องพวกนี้ไปจับเช่น ขั้นตอนที่เราใช้อยู่ปัจจุบันก็คือเวลาเราจับกุ้งเสร็จนะเราก็จะฉีดเลนให้สะอาด
ครับ
นะ เลนเราก็พยายามที่จะมีบ่อพักเลนนะไม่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 ปล่อยออกไปข้างนอกนะเพราะว่าปล่อยไปว่าอยู่ข้างฟาร์มเราเราก็เดี๋ยวเราก็ดูดน้ำกลับมาอีกนะ ทีนี้ ฉีดเลนเสร็จเราก็ตากบ่อทิ้งไว้นะโดยอาศัยข้อมูลทางเรื่องของเรื่อง อี เอช พี ที่อุณหภูมิสามสิบห้าองศา ซี นะสัก สักสัก ห้าวันเนี่ย อี เอช พี ก็จะหมดไปนะครับตาม ตามรายละเอียดที่งานวิจัยของดร กัลยา
ครับ
ได้ทำไว้นะหลังจากนั้น เราก็จัดเตรียมอุปกรณ์ ดูเรื่องปูที่จะซุกอยู่ในทุ่นอะไรต่างๆอย่างเงี้ย กุ้งหอยปูปลาที่มันอยู่ในบ่อนะเอาเอาออกให้หมดนะหลังจากนั้นเราก็ เอาน้ำเข้าบ่อในขณะที่เอาน้ำเข้าบ่อเนี่ย จังหวัดตราดเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีหอยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาใช้ copper ใส่ลงไปด้วยก็ใช้อยู่ประมาณสิบ สิบถึงสิบสองครึ่งลูกอ่ะครึ่งลูกต่อไร่นะ
ครับ
ก็ใส่ใส่ตามลงไปด้วย ตามลงไปกับน้ำที่ดูดนั่นแหละนะเพื่อป้องกันไอ้ หอยที่จะมาเกิดนะ
ครับ
หลังจากนั้น เราก็ตีน้ำ เซตอุปกรณ์ให้ครบเสร็จแล้วเราก็ลงยาฆ่าพาหะนะ ในขณะที่เราลงยาฆ่าพาหะ ใกล้ๆที่ยาฆ่าพาหะหมดฤทธิ์เนี่ยเราก็จะใช้คลอรีนนะตัด ตัดพวกลูกไลออกพวกสีน้ำออกให้ใสใช่ไหม ไม่ให้มีลูกไร หรือว่าสัตว์ที่เป็นพาหะ
อืม
ที่มันเกิดขึ้นใหม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกลูกไร โคปิพอดอะไรพวกนี้นะ ให้โล่ง
ตัดวงจรให้หมด
ให้โล่งไปสักสักเจ็ดวันเพื่อ
ครับ
เพื่อดูเรื่องตัวนี้ก็ป้องกันไวรัสเกี่ยวกับตัวแดงดวงขาว
ครับ
หลังจากนั้น เรามั่นใจว่าโอเคน้ำเรา มีความสะอาดนะมี ลูกไรไม่มีแล้วนะไอ้ไอ้เรื่องของไวรัสไม่ไม่อยู่ในบ่อแล้ว หลังจากนั้นนี่เราก็มาทำอีกขั้นหนึ่ง ปกติเราก็จะเตรียมสีน้ำเลยแต่อันเนี้ยเราก็มาเพิ่มเติมก็คือเราก็จะใส่ปูนนะ ปูนแคลเซียม ปูนร้อน
ครับ
ดึง พี เอช ให้ขึ้นไปถึงเก้า
อืม
นะเก้าถึงสิบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าให้ อี เอช พี เนี่ยมันชูดออกออกมา
มันชูสปองมา
อ่าเสร็จปุ๊บพอ ตรงนี้ก็อีก สามสี่ วันนะอ่า
ครับ
เราก็ตีน้ำไปอีก สามสี่ วันเสร็จแล้ว พี เอช มันก็จะอยู่แปดอยู่เก้าอยู่ใช่ไหม ในระหว่างถึงตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้จุลินทรีย์กับกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายเนี่ยหมัก ลงบ่อเพื่อดึง พี เอช ลงในขณะที่เราดึง พี เอช ลงอัลคาไลน์มันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม พอ พี เอช ตกมาอยู่ถึงแปดถึง แปดจุดสาม เนี่ย มัน เราก็มาดูที่อัลคาไลน์มันขาดเหลือเท่าไหร่เราก็ใช้โซเดียมไบคาร์บเติม
ครับ
นะ ก็เราก็พร้อมที่จะ ทำสีน้ำ ตรวจแคลเซียมแมกนีเซียมตรวจน้ำทุกตัวที่เราตรวจมา แล้วก็ทำให้ได้ให้ได้ตาม ข้อกำหนดที่เรากำหนดไว้นะพอมันได้กำหนดแล้ว
ครับ
เราก็ปล่อยกุ้ง
ครับ
ก็ง่ายๆคือเรา คือเราจะทำอะไรเนี่ยเรา เราก็ต้อง เราก็ต้องคำนึงถึงหลักวิชาการที่จะมาช่วย
ครับเพราะทุกอย่างมีต้นทุน
แล้วก็ต้องทำให้ได้เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมัน มันมีผลต่อค่าใช้จ่ายต้นทุน
อ่า
นะอะไรที่เรา ไม่มีหลักวิชาการมาเราต้องเดา อย่างเงี้ยถ้า ไม่มีเหตุผล ที่มันไม่เป็นเหตุผลอะแต่มันต้องมีเหตุผลเรา เพียงพอเราก็ถึงจะทำแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมี
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหตุผลทางวิชาการเพราะว่า เอาจริงเหตุผลทางวิชาการถ้าเราทำให้ได้ทุกข้อมันค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็สูงอยู่แล้ว
แต่ความเสี่ยงก็จะลดลง
เราต้องพยายามทำให้ได้ถ้ายิ่งมีที่ตรวจด้วยนะเราก็ต้องต้องตรวจให้ได้แต่ถ้าไม่มีที่ตรวจเราก็ต้องนั่งเทียนเอาเหมือนกัน
ครับ เอาวิชาการไปจับนะพี่
ใช่
ครับผมหลังจากเรื่องของการเตรียมบ่อและทำสีน้ำและค่า อี เอช พี กำจัดพาหะ ลูกสายพันธุ์กุ้งมีหลักการเลือกยังไงพี่
เออ เอาจริงผมเลือกปล่อยสายพันธุ์ที่ ทำยังไงก็ได้ให้เราเลี้ยงสบาย
อ่าเลี้ยงสบายในนิยามของพี่คืออะไร
นะ คือค่อนข้าง เรา control ได้อะ
อืม
เราป่วยแล้วก็เราก็แก้ไขได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ไม่ละทิ้งสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตเร็วเพราะว่า เพียงแต่ว่าเราจำกัดปริมาณบ่อรุ่นหนึ่งแล้วอาจจะ นานๆประมาณสี่เดือนเนี่ยเราอาจจะมีสักบ่อหนึ่งเพื่อ ปล่อยเพื่ออะไรเพื่อศึกษาและเรียนรู้ว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงเพราะว่า มันเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจแล้วก็ ถ้าเราสามารถเลี้ยงได้อย่าง อย่างมีหลักจริงๆเนี่ยมันมันจะเกิดผลดี เพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า สำหรับตัวผมนะผมยอมรับว่าผมยังยังยังต้องหัดเลี้ยงเขาอยู่เพราะว่าหลายอย่างเนี่ย
ครับ
เขาป่วยแล้วเราเราไม่รู้เหตุผลสำหรับคนที่ <laughs> เขาเลี้ยงได้เนี่ย แล้วมีหลัก ก็ถือว่า ดีครับดี
ครับผมก็คือสายพันธุ์กุ้งเราก็เน้นที่ว่าเราจัดการง่าย
อ่า
เลี้ยงง่าย
อ่า
ก็คือค่อนข้างมีความแข็งแรง และมีความทนทานนิดหนึ่ง
อ่ามันก็ ใช่ใช่ใช่
ครับผม แล้วเรื่องของการเดินอาหารตรงเนี้ยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เราให้อาหารปริมาณหรือโปรแกรมเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ปรับอย่างไรอะไรเงี้ย
คือทุกอย่างเนี่ย เอาจริงผม ผมทำอะไรทุกอย่างมันมันจะใช้ตัว ตรวจวัด อ่าเช่นถ้าอาหารเนี่ยก็ต้องมีการเช็คยอ
ครับ
ถ้าเขากินอ่ะผมก็ให้ถ้าดึงมันต้องดึงแค่ไหนอ่ะก็ก็ก็เป็นข้อกำหนดมาใช่ไหมอ่าจะไม่มีว่าเออเลทสำหรับผมแม้กระทั่งปล่อยกุ้งเนี่ยผมก็ไม่มีเลทกุ้งเล็กเนี่ยผมก็ให้ เหมือนเหมือนกุ้งล้านตัวกุ้งห้าแสนตัวในบ่อบ่อนึงเนี่ย ผมก็ให้อาหารสามมื้อโดยหวานเนี่ยผมก็ให้แค่สามกิโลต่อมื้อเท่านั้นแหละ อ่าเสร็จแล้วเราก็เช็คยอเอาถ้าแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยเขากินจริงเขากินจริงแล้วก็เพิ่มอ่าเราก็เพิ่มโดยดูจากยอเอาอ่าไม่ไม่
ครับ
ไม่เน้นไปตามเรทว่าเพิ่มวันละขีดวันละสองขีดอะไรเงี้ยอ่าผมจะยืนถ้าใครไปเห็นตารางอาหารสามโลยาว
อา
สามสามสามเป็นสามมื้ออย่างเงี้ยยาว
ครับ ก็คือว่าเน้นตามการกินของ การกินจริง
การตรวจเช็ค
การตรวจเช็กที่และที่เราตรวจเช็กได้
อ่า ใช่
ครับผม
อ่า
แล้วในเรื่องของการจัดการเมื่อกุ้งมันโตขึ้น ของเสียในบ่อเยอะขึ้น
เรื่องน้ำไง
อา
สมมติเรื่องน้ำเนี่ยเราก็เน้นเน้นเน้นที่การตรวจเช็คก็เราก็จะเช็ค พี เอช อัลคาไลน์แคลเซียมแมกนีเซียมแอมโมเนียไนไตรไนเตรตฟอสเฟตโพแทสเซียมใช่ไหมเช็คปริมาณ ดี โอ ใช่ไหมออกซิปริมาณออกซิเจนใช่ไหมเช็คเชื้อในน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะเช็คเช็ค เนี่ยคือ บางอย่างมันไม่มีมาตรฐานมาเราก็จะเช็คจนเรารู้ว่า มาตรฐานมันควรจะอยู่ตรงนี้นอกจากมาตรฐานในตำราหรือว่างานวิจัยเราไปเอามาเราก็มาดูเสร็จแล้วก็เราก็ทำ เหมือนลองผิดลองถูกจน เรารู้ว่ามาตรฐานมันควรจะอยู่อยู่จุดนี้ในฟาร์มของเราหรือว่าใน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 การเลี้ยงจริงหรือว่าเครื่องมือเราอยู่ตรงนี้ พอเราได้มาตรฐานแล้วเรา พยายามทำให้ได้มาตร ใช้วิชาการ พาเขาไปให้ได้มาตรฐานให้ได้
มาตรฐานในที่นี้หมายถึงว่ามาตรฐานของเราที่เหมาะสมในการเลี้ยงของเรานะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่ แล้วก็ใช้วิชาการตรงนี้พาไปไม่ว่าจะเป็นการวัดค่าคุณภาพน้ำต่างๆให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
กับการเลี้ยงของเราไม่ใช่ว่าต้องยึดตามเพราะ
ใช่
เพราะว่าสภาพแวดล้อมพื้นที่อากาศของแต่ละคนก็ต่างกันความเค็มน้ำก็ต่างกันเรื่องของตัวการจัดการก็ต่างกันละ
อ่าฮะ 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 อ่าก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ พอเราวัดเนี่ย เรารู้ว่าตรงนี้ดีเรา เราก็ต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องถามผู้รู้
อืม
ถามผู้รู้ถามครูถามอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็ ตำรับตำราแล้วก็เปิดดู นะแล้วก็ มันเพราะมันเป็นเรื่องทางวิชาการ เป้าหมายมันเป็นเรื่องที่เรากำหนด
อืม
ใช่ไหมหรือไม่ก็นักวิจัยเขากำหนดถ้าเราเห็นด้วยเราก็เอาตามนักวิจัยใช่ไหม
ครับ
แต่วิธีการเนี่ย ทำให้ได้เป้าหมายมันมันต้องอาศัยนักวิชาการเช่นผมยกตัวอย่างเช่นไอ้ พี เอช สมมุติเราต้องการ พี เอช เจ็ด เจ็ดจุดแปด เนี่ย ใช่ไหมไอ้ตัวเป้าหมายเนี่ยเอ้ย เจ็ดจุดแปด เนี่ยเราเอามาจากไหนอ่าแล้วเราก็อาจจะว่าเอ้ยเราเลี้ยงทุกขอบทุกขอบถ้าเราได้ เจ็ดจุดแปด ได้มันดี
อ่า
อ่ายกตัวอย่างอย่างนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันดีใช่ไหมไอ้งานวิจัยเขาก็บอก เจ็ดจุดแปด มันดี
อ่า
อ่าหรือ เจ็ดจุดเก้า มันดีแต่เราเลี้ยง เจ็ดจุดแปดมันดี
แบบก็ได้
อ่าเราก็เอาที่ เจ็ดจุดแปด ทีนี้ไอ้การที่จะทำไปให้ได้ เจ็ดจุดแปด เนี่ย ใช่ไหม มันมันมีวิธีการหลายร้อยวิธีบางคนทำสีน้ำบางคนใส่ปูนบางคนใส่ปุ๋ยบางคน เอาน้ำด่างมาใส่เอาไอ้นู่นมาใส่เอาไอ้นี่มาใส่ นะอันเนี้ยก็ก็สุดแต่วิธีวิธีการที่เรา
ไม่ผิด
อ่าไม่ผิด
อยู่ที่ว่าเป้าหมายของเราคือตรงนี้
เพื่อให้ได้พี เอช ตรงนั้น
อ่าเพื่อให้ได้ พี เอช เท่านี้คือ เจ็ดจุดแปด ทางเดินทางไป เป็นสิบเป็นร้อยวิธีไปได้หมดขอให้ได้เป้าหมายตรงนั้น
ไปได้หมดไปได้หมดไปได้หมด
ครับผม
อ่า อย่าไปอย่าไปอย่าไปยึดติดวิธีการมาก
อ่าเราปรับตัวได้เรื่อยๆนะ
อ่า ใช่ใช่
ครับผมแล้วในเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยพี่เลี้ยงมาเจอปัญหา แล้วแก้ไขยังไงไม่ต้องถามว่าเจอปัญหาอะไรบ้างเพราะคิดว่าทำขนาดเนี้ย เหตุผลที่เราทำหรือตรวจคุณภาพน้ำเยอะๆเนี่ยก็เพราะว่าเราเจอปัญหาถูกไหมพี่
ใช่เพราะว่า เอาจริงๆ ทุก ถ้าถ้าไม่เจอปัญหา มันก็จะไม่มีเครื่องมือวัด
ครับ
ใช่ไหม เราอย่างอย่างเรื่องของ พี เอช เนี่ยเรา นะเราก็เจอปัญหา พี เอช ต่ำมันลอกกระฉูดรูดม่านเมื่อก่อนใช่ไหมเราเราก็ต้องมาวัด พี เอช ให้มันอยู่ในกรอบเรื่องของอัลคาไลน์ถ้าเราปล่อยกุ้งอัลคาไลน์เราต่ำมากมันก็จะลอกคราบติดอกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัดอัลคาไลน์ถ้าค่ามันเปลี่ยนเยอะมันก็มีปัญหาถ้ามันสูงเกิน ต่ำเกิน มันก็จะมีปัญหาเลี้ยงยากอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ฟ้องใช่ไหมเรื่องของแพลงก์ตอน น้ำมันเข้มจัดเรา เพราะว่าไอ้ เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยเราจนเราตรวจเราตรวจเราก็รู้ใช่ไหม
อืม
อ่า
ว่าสาเหตุของมันที่ทำให้น้ำเข้มจัดเพราะอะไรแล้วก็ไปจัดการแก้ไขปัญหาซะ
ใช่ ใช่อย่างอย่าง ออกซิเจนที่เราวัดใช่ไหมทำไมเรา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 วัดตลอดนะเราไม่ได้พูดลอยๆนะเราวัดตลอดทำไมเราเราถึงวัด อ่า ไม่ใช่ว่าเอ้ยมันเปลืองค่าใช้จงค่าใช้จ่ายอะไรอันตรงนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าตัวที่เราวัดเนี่ยเพราะว่า เรารู้ว่ามันต่ำแล้วมันมีโทษแน่อ่าเพราะนั้นพอเรารู้ว่ามันต่ำมันมีโทษเราก็วัดแต่ตอนคืนถูกไหมแต่เรารู้ด้วยว่าสูงแล้วมันมีโทษเพราะนั้นเราต้องวัดตอนวันด้วย
ครับ อืม
มันก็เลยต้องวัด แคลเซียมแมกนีเซียมมันก็ ก็ตามกันมานะตามกันมา
ตามหลักวิชาการเลย
ใช่แล้วสุดท้าย ที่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 ได้ทำไปก็คือเรื่องของเชื้อทำไมต้องตรวจเชื้อก็เป็นเรื่องของไอ้เจ้า อี เอ็ม เอส ที่มี Vibrio parahaemolyticus อย่างเงี้ย คือพอพอเขาโผล่เข้ามาทีไรเนี่ย ก็ไม่มีใครมาบอกเลยนี่เราก็ตรวจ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 อยู่ๆมัน เชื้อม่วงขึ้นเต็มเพียบ
อืม
อ่าเสร็จกุ้งก็ตาย ผลตรวจเรา ชัดเจนเราก็ต้องตั้งใจ ตำราว่าไงก็ไม่รู้เพราะมันมันไม่มีอ่ะเราก็ตั้งใจ เจอกันไม่ได้เขี่ยเจอม่วงเมื่อไหร่ต้องทำให้มันหายไปแล้วเราก็ไม่เป็น อี เอ็ม เอส อ่ามันไม่เป็น
ครับ
อี เอ็ม เอส ทีนี้เราก็พัฒนาวิธีทำให้มันถูกต้องถูกหลัก
อา
ขึ้นไป อันเนี้ยมันเพราะนั้น ถามว่าจะไม่ตรวจได้ไหมได้แต่ก็เสียวเป็น อี เอ็ม เอส
<laughs> เอางี้ว่าเพื่อความ
ได้
เพื่อความอุ่นใจดีกว่านะในการเลี้ยง แล้วก็ลดความเสี่ยงของเราระหว่างการเลี้ยงระหว่างทางให้มันไปสู่เป้าหมายได้
ใช่ ใช่ ใช่เหมือนเหมือนขี้ขาว เราตรวจเชื้อไปถ้าเขามี Vibrio vulnificus Vibrio alginolyticus เยอะๆเนี่ยเราก็จะรู้เลยมันเป็นขี้ขาว
อ่า เดี๋ยวก็
ใช่ไหม
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ขี้ขาวแน่นอน
อ่า เราก็ต้องไม่ให้มันมี
ครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นการกำจัด เชื้ออันหนึ่งแล้วเป็น
ลดความหนาแน่นของเชื้อลง
ไม่เป็นเป็นเขาเรียก เหมือนบ้านเรามีรูรั่ว
ครับ
ไอ้ไอ้ Vibrio สองตัวนี้มันเป็นรูรั่ว
ก็ปะมันซะ
อ่าเพราะนั้นเราปะเราต้องไม่พยายามให้มันมีเพราะนั้นขี้ขาวประเด็นหนึ่งเราก็ต้องไม่เป็น
อืม อืม
อ่าเพราะว่าไอ้ขี้ขาวประเด็นที่เกิดจากเชื้อ Vibrio เนี่ยสังเกตง่ายใครที่เป็น ยังเป็นขี้ขาวเนี่ยเชื่อว่ายังเป็นทุกคนแต่ว่า ถ้าใครมีปริมาณขี้ขาวถึงขนาดเต็มบ่อเนี่ยมั่นใจไว้เลยเกิดจากเชื้อสองตัวนี้
เยอะ
มาก
มาก
ถ้าเราไม่มีเชื้อสองตัวนี้ในกระเพาะอาหาร ในลำไส้ เป็นขี้ขาวไหมเป็นแต่ปริมาณปริมาณขี้ขาวจำนวนเส้นเนี่ยจะไม่เยอะขนาดนี้
ครับ
จะไม่เยอะขนาดนี้
อันนี้คือการ การแก้ไขและป้องกันในเรื่องของขี้ขาวของเราก็คือเราก็ต้องตรวจ
ประมาณนั้น ตรวจ
เชื้อ Vibrio สองตัวนี้
ใช่
Vulnificus กับ Alginolyticus
ใช่
ตัวนี้ แล้วแก้เราไปทำยังไง ลดยังไงพี่ ลดปริมาณของมันลงยังไง
ปัจจุบันเนี้ยเราก็อย่างถ้า Vibrio alginolyticus เราก็ใช้ข่า
อืม
นะเราก็ใช้ข่า
ใช้สมุนไพรข่า
มาลุมอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะหาย
ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ใช่แล้ว
เดียวกัน
เราก็ทดลองดูงานวิจัยเสร็จแล้วก็เอามาใช้มันหายไหมเอามันหายมันก็อยู่เราล่ะส่วนไอ้ Vibrio vulnificus ก็ ใช้จุลินทรีย์
ครับ
นะใช้จุลินทรีย์ที่มีปริมาณ ปริมาณเซลล์สูงๆถึงสิบกำลังสิบสอง
เยอะ
per กิโลกรัมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้ไปนะมันก็ได้ไม่ใช่ทุกยี่ห้อจะได้ผลเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เหมือนกับ เหมือนกับวันนี้ ทุกคนพยายามที่จะไปเลี้ยงกุ้งแข่ง กับ เอกวาดอร์เวียดนาม อินเดียอะไรอย่างเงี้ย ในมุมผมผม ผมว่าไม่มีความจำเป็นต้องแข่งขัน นะ เพราะว่าเราเราก็มีค่าใช้จ่ายของเราเราก็พัฒนาของเราทำยังไง
ครับ
ให้เราเลี้ยงอยู่ได้และมีกำไร
อืม
ใช่ไหม
ให้เลี้ยงให้สำเร็จ
ใช่เพราะว่า ถ้าเราขึ้นไปแข่งกับเขาเนี่ย สั้นๆ แพ้ แพ้ แต่ถ้าเราไม่แข่งเนี่ยเราอยู่ได้ แล้วเดี๋ยวเขาลงมาหาเราเองเพราะว่า มันไม่มีหรอกคนจะเลี้ยงได้ ไอ้ล้านตัน ตลอดไปมันไม่มีเหมือนเราขึ้นไปหกแสนเจ็ดแสนตัน
ครับ
คือสุดยอดวันนี้ เอาจริงจะพ้นสองแสนตันหรือเปล่าใช่ไหม
<chuckles>
อันเนี้ย เราตั้งเป้าแค่สี่แสนตันแต่ว่าเอาจริงเราอยู่กันสองแสนสามแสนตันนะเออเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปแข่งเราก็ทำให้เรารอดไม่ไม่ไม่แข่งไม่ใช่นอนอยู่บ้านเฉยๆ
ครับ
หมายถึงต้องพัฒนา
ก็คือพัฒนา
ต้องพัฒนา
เพียงแต่ว่า เลือกที่ เลือกที่ว่าทำยังไงก็ตามให้เลี้ยงแล้วเราสามารถที่จะเลี้ยงแล้วจับได้แล้วมีกำไร อันเนี้ยคือทางที่ดีที่สุด
ใช่
ครับผม
ให้มีกำไรแล้วก็ ถ้ามันมีช่องทางที่ เหมือนว่าวันนี้เราขายได้กิโลสองร้อย ถ้าเราไปทำอย่างอื่นแล้วเราขายได้ ไอ้กุ้งเนี่ยถ้าไปขายท่าอื่นแล้วเราได้สองร้อยห้าสิบ แล้วเราไปเราไปพัฒนาให้มันเดินไปช่องนู้น มันก็จะดี
อืม
เออเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็ต้องช่วยๆกันทำ
ครับผม ได้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้นะครับ ได้เรื่องของตัว ข้อคิดดีๆนะครับผมจากทางการเลี้ยงกุ้งสำหรับทาง Marine Farm นะครับ จากพี่วีระนะครับ เลี้ยงอย่างไรให้สามารถที่จะสำคัญที่สุดคือจับกุ้งได้แล้วเรามีกำไร
อือฮึ
และเราอยู่ได้ นะถึงตอนนั้นนะครับ โดยใช้วิชาการมาจับนะครับผม ถึงตอนนั้นเนี่ย ถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย คิดว่าเชื่อว่าทุกคนน่ะ น่าจะสามารถฟันฝ่าในเรื่องของตัวคอขวดตรงนี้ไปได้นะพี่นะ ครับผม
หลายคน หลายคน เขาเรียกพอเข้าใจตัวเองได้ มันก็ happy แล้วก็มันก็ดีขึ้นโดยโดยตัวมันเอง
อ่า ใช่ครับผม ได้เลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลดีๆจากทาง Marine Farm นะครับ พี่วีระศรีสามนะครับผม ขอบคุณมากครับพี่วีระครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ